หมอขอเล่า คือเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เลย ก็คือผมนั่งมานะอุ้ยพูดชื่อแอปไม่ได้นี่หว่า ก็คือผมนั่งแท็กซี่นะครับ กดจากแอปมา ปกติผมใช้เป็นแบบว่าแท็กซี่มิเตอร์อะคือพอขึ้นรถก็กดมิเตอร์ แล้วพอมาถึงก็ใส่ตัวเลขมิเตอร์ลงไปในช่องพี่แท็กซี่เขาจะเป็นคนใส่เองว่าจะตัดบัตรเราเท่าไหร่ ลงมาจากแท็กซี่ผมก็บอกเขาลุงผมตัดบัตรนะ ลุงเขาก็บอกเออโอเคโอเคพอผมเดินลงมาได้สักพักหนึ่งมีเสียงบีบแตรไล่หลังมา แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็คิดว่าเป็นแบบรถคันอื่น ผมหันไปลุงแม่งโบกมืออย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ย กลัว ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่า เอ๊ะ แอปมันมีปัญหาหรือเปล่า เพราะบางทีผมตัดบัตรไม่สำเร็จ เพราะว่าเงินไม่พอหรืออะไรหรือเปล่า ผมก็เปิดดู มันก็ขึ้นว่ายังไม่จบทริป คือเหมือนพี่แท็กซี่เขายังไม่กดจบ ไม่ใช่ละ กูไม่ได้ผิดแล้วอันนี้ ภาพที่เห็นก็คือลุงแม่งวิ่งขึ้นมาแบบ เฮ้ย ลุงแม่งวิ่งมายังไงกับซอมบี้ ผมก็ยืนรอลุงเลย ยืนรอลุงแบบว่าพอลุงขึ้นมาเดี๋ยวจะได้คุยกันว่าแบบว่าเออมันยังไง ลุงแม่งวิ่งผ่านกูไปปึ๊บ เอ้า อะไรวะ แล้วคือลุงแม่งตะโกนแบบ เฮ้ยจ่ายเงินกูก่อน แล้วสักพักลุงแม่งเดินไปเจอน้องคนนึงเว้ย น้องเขาใส่แว่นเหมือนผมเลย ใส่เสื้อสีดำเหมือนผมเลยด้วย แล้วลุงแม่งคิดว่าน้องเขาเป็นผม แล้วไปกระชากเสื้อคอน้องเขาอย่างเงี้ย แล้วแบบพยายามจะดึงลงพื้นอ่ะ ชิบหายแล้ว ไม่ใช่แล้วลุงไอ้ผมก็รีบเดินเข้าไปบอกลุงว่าลุงหยุด คนที่ลุงหาไม่ใช่น้องเขา กูปล่อยน้องเขาได้แล้ว ลุงก็เหมือนหลอนๆยา ก็ยังแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ทีนี้พอผมพูดไปสักพักลุงเหมือนเริ่มรู้เรื่อง แล้วก็เริ่มจำหน้าผมได้ ลุงก็แบบปล่อยน้องเขาแล้วก็ขอโทษน้องเขา ผมก็บอกว่าลุง คือลุงต้องใส่เงินไปในแอปเองเพื่อให้มันตัดบัตรแต่ลุงแม่งไม่ฟัง ลุงก็บอกอย่าทำอีกนะอย่างนี้อย่าทำอีกคราวหลังก็จ่ายตังค์ด้วย กูแบบอะไรวะ เฮ้ย กูนั่งอย่างนี้มาตลอดไม่เคยมีปัญหาลุงอะไรของเนี่ย โอ้ย พอลุงแม่งได้ตังค์กูลุงขอโทษแล้วไปเลย ทุกคนแม่งงง เพราะว่าลุงแม่งตะโกนเสียงดังมาก คนแม่งมองกันทั้งสถานี พี่เจ้าหน้าที่ BTS รปภอะไรเงี้ยเขาก็แบบดีมากเลยเขาแบบเดินมาให้คำแนะนำว่าเออ มาขอภาพกล้องวงจรปิดได้ แล้วก็ถ้าจะไปแจ้งความต้องไปสอนอตรงนี้อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างงี้ แต่สุดท้ายก็มีเหมือนผมมีน้องเขาแล้วก็มีพลเมืองดีที่แบบไปทำเรื่องที่สอนอไปลงบันทึกประจำวันไว้ ก็เป็นอุทาหรณ์นะ ระวังไว้ คือตอนผมนั่งมากับแท็กซี่อ่ะ คือเขาแบบว่าอย่างนี้ตลอดนะ What the fuck bro แล้วขับก็แบบว่าไม่ได้ดีนะ แต่กูก็นั่งมาจนถึงอ่ะ กูก็ยังไม่ตายอ่ะ เออ ก็เป็นประสบการณ์ประมาณนี้ครับ สดๆร้อนๆ กูงงเลย โดยส่วนตัวผมอะผมมองว่าพี่แท็กซี่ทุกคนเนี่ยเป็นคนหาเช้ากินค่ำเวลาผมนั่งผมให้ทิปตลอดอะไรเงี้ย แต่คือพอเจอแบบนี้ผมแบบ กูคันหัวเลย พูดมาทั้งหมดนี้ผมจะบอกว่าแท็กซี่ดีๆมีเยอะนะครับ แล้วผมก็ขอชื่นชมพี่แท็กซี่ทุกคนที่สู้ชีวิตนะครับ สู้ๆครับ อย่าทำแบบลุงเมื่อกี้ก็พอไอ้เหี้ย